ยายมาปล่อย น้ำหยดให้ต้นไม้จ้ะเพื่อน วันนี้ ปล่อยน้ำหยดให้อะโวคาโดนะคะ นี่จ้ะเพื่อน นี่จ้ะ นี่ ต้องมาดูว่า พอเราปล่อยน้ำเปิดน้ำนี่ น้ำหยดเขาจะไหลปกติไหม จ้ะ ก่อนที่เราจะปล่อยให้เขาประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณสามประมาณสามชั่วโมงค่ะก็ไปเปลี่ยนให้ อื่น อันนี้คุณยายปล่อยของ อะโวคาโดนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ น่าจะประมาณสักสามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ต้องดูแลเขานะคะ หน้านี้ ต้องดูแลเรื่องน้ำนี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อน ประมาณวันก็ สองสามชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปให้เอ่อ ส้มโอหรือลิ้นจี่ต่อไปนะคะเห็นไหมคะถ้าเราไม่มาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ก็ก็ แทนที่เขาจะได้พร้อมกันกับคนอื่นเนาะ เนาะ มันก็จะยายก็จะเอา จิ้ม เพราะว่าบางทีก็มีนี่เห็นไหม จิ้มให้มันเขาไหลสะดวกบางทีก็มัน เนาะนี่ เพื่อน นี่ต้นอะโวคาโดเรา นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยแล้วเราก็คือเปิดแล้วเราก็ปล่อยเลยไม่ได้นะคะ เนี่ยระบบระบบน้ำหยดแบบของคุณยายนี่มันง่ายๆเนาะ เออนี่นี่ไหลสะดวกอยู่เนาะต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้สะดวกไหมต้นนี้ยายมาดูอีกทีนึง นี่จ้ะ นี่ไหลอยู่นะเห็นไหมคะ นี่ ต้องดูแลเอาใจใส่ นะ เดินเดินทั้งวันนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้อันนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เห็นไหมคะ นี่อันนี้ก็ต้น อันนี้โวคาโดวูดเจ็ดนี่เห็นไหมคะนี่ อะไรไม่สะดวกเราก็ต้องมาเช็ดโอ้โห พุ่งเลย <laughs> เห็นไหมคะอืม ดูแลนะคะ เออตัวนี้สะดวกไหม อันนี้เห็นไหม โอ้ตัวนี้ก็ดีแล้วดีแล้วสะดวกแล้ว มีหญ้าเราก็ดึงหญ้าออกให้เขา นี่ค่ะนี่ ไหลสะดวกอยู่นะ คุณยายก็จะเดินอย่างนี้แหละจ้ะ ไม่ใช่จะอะโวคาโดนะดูทุกต้น พอเรานี้เสร็จเราก็จะ มาเปลี่ยนเนาะ โอ้อันนี้เป็นยังไงนะเห็นไหมคะ อันสะดวกไหลสะดวกนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปดู ให้มะม่วงด้วยอันนี้อ๋อ ต้นนี้ต้นเล็กกว่าเพื่อน ไหลเท่านี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม อืมไม่สะดวกลอง ดู คุณยายก็จะเอา ไม้จิ้ม จิ้มเพื่อ ให้เขาสะดวกเขาไหลสะดวกเพราะว่า เนาะ ก็จะมีอะไร ก็ไปในรูบางทีก็มีมด นี่เห็นไหลสะดวกไหมคะ มีมดมีตะกอนอะไรลงไปทำให้ไหลไม่สะดวกเห็นไหมคะ นี่ วิธีการใส่น้ำหยดให้ของของคุณยายอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็โตแล้ว สะดวกไหมล่ะไหลสะดวกไหมนี่ เออ เออ ไหลดีแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า